โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ แม่งเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนในเกมรอบที่แล้วนู่น สองคืออะไร พวกอุ้ยยี่สิบบาท วิ่งได้ปะเนี่ยไม่ได้อีก ทาน อยู่ไหน ทานยี่สิบบาท กดขวา อ๋อ ไปยัง เอ้ยอีกคนไปไหน มองหน้า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวเวลาไปแล้ว ออกเดินทาง เยี่ยม ไปเก็บของก่อน โอ้ยโอ้ย อย่าเข้ามานะอันตราย โง่จริง ตัวพวกนี้อ่ะ เผาเลยเหรอ ไปต่อไหมไปต่อแล้วกัน สรุปจะลงหรือไปต่อ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ลงมาช่วยอีก นี่แหละนี่แน่ทั่วพิทักษ์โลก ป้ายขนได้ไม่น่าเชื่อ เก็บว้าว เฮ้ยมีจุดพักมีจุดพักด้วย เร็วครับนานไปแล้ว ไอ้เขา ม้า ขึ้นมาเร็วๆครับเร็วๆนานมืดแล้วชิบหายแล้ว ตรงนี้หยุดไม่ได้แล้วนะครับ เสียงอยู่ใกล้ๆ ระวังตัวดีๆนะครับ แบบนี้แหละครับน่ากลัว แม่งเชื้อเพลิงใกล้จะหมดอีกแล้ว ชิบหายแล้วครับ ระวังโจรขึ้นรถนะครับ ไปเอาของก่อนครับบ้านหลังนู้นครับ ชิบหายแล้วครับขึ้นมาอีกแล้ว เย้ย เย้ยตกใจหมด ไปเอาของก่อน ชิบหายแล้วด้านหลัง หายไปแล้วครับ ผม โอ้ยเช้าแล้วพอดีเลย เชื้อเพลิงจะหมดแล้วทำไงดี จำไม่ได้แล้ว ไปแล้วนะ โอ้เชิด บริเวณนี้ห้ามจอดนะครับ อันตราย แต่ชิบหายแล้วพลังงานหมด พอไปต่อได้อีกนิดหน่อยก็ไปแล้วกัน ไปต่อเลย เย้ย อย่าทำหล่นสิครับพี่ ไปต่อครับ ออกเดินทางต่อนะครับ อ่า ถึง safe zone แล้วนะครับ ถึง safe zone จุดแรกนะครับ รอเลยนะครับ นี่ห่อ ยี่สิบบาท เยี่ยม ยี่สิบบาททำอะไรได้ ไม่ได้อะไรเลย มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามี นานชิบหายแล้ว ค่ำนี้ต้องออกทางยาวๆ ระวังนะครับ หมาป่าเยอะ ทำไมต้องทำให้เสียงหลอนด้วยวะเนี่ย เชื้อเพลิงใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่ข้างหน้าพอมีโอกาสอยู่ครับ ชิบหายแล้วครับ วิริก็เกิด เพลงแม่งบิ้วมากเลย ล่วงไปครับ ล่วงไป นั่นแหละ มืดจังวะ ทำไมเก็บของไม่ได้วะ โอ้ เช้าแล้ว เยี่ยมไปเลย เยี่ยมเลยครับ เดินทางต่อได้ยาวๆ เย้ย ตกใจหมดครับ น่าจะเหลืออีกครึ่งเมตรกว่าๆ ชิบหายแล้ว กองโจร หนีเลยสิครับ รออะไร ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเหี้ย อย่าเพิ่งตาย โอ้ ความบันเทิงมาทุกวินาทีจริงๆครับ อีกครึ่งทางนะครับ จะถึงจุด safe zone ใหม่นะครับ อีกครึ่งทางก็จะถึงเป้าหมาย ถึงเป้าหมายต่อไปแล้วนะครับ เยี่ยมเลยครับ พลังเต็มที่เลย ขึ้นมาครับ ขึ้นมา อย่าห้อยตองแต่งสิครับ เดินทางไปเป้าหมายต่อไปครับ อาถึงจุด save ต่อไปแล้วนะครับ อ้าว ออกกันหมดเลย โอ้ จบแล้ว